ช่วงแผลงฤทธิ์
พร้อมออกเดินทางหรือยังคะปี
พร้อมแล้วตกลงวันนี้เราจะเดินทางด้วย New Mazda สาม คันนี้ใช่ไหม
ใช่เลยค่ะ สปอร์ตพรีเมียมแบบที่แนนชอบเลย โดยเฉพาะตรงไฟหน้าแล้วก็ไฟท้ายแบบ แอล อี ดี Signature ดีไซน์โฉบเฉี่ยวสุดๆ แต่ก่อนเดินทางเรามาทักทายคุณผู้ชมกันก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกับเราสองคนพ่อลูกเป็นประจำนะคะ ทุกเช้าวันเสาร์แบบนี้ในรายการพ่อลูกสุดฤทธิ์ค่ะ
วันนี้เราสองคนจะไปที่ไหนท่านผู้ชมต้องคอยติดตามนะครับไปขึ้นรถเดินทางกันได้แล้ว
ไปค่ะปีคะรถคันนี้เขามีซันรูฟด้วยนะคะนะไม่รู้ว่าเวลาปีเนี่ยนั่งรถชอบสูดอากาศบริสุทธิ์ข้างนอกค่ะ
นั่งสบายภายในห้องโดยสารก็เนียบเลยนะและนั่นก็ขับสนุกด้วยใช่ไหม
ใช่เลยค่ะปีคันนี้เข้ามากับเครื่องยนต์ Skyactiv เบนซิน สองจุดศูนย์ ลิตรเลย ทั้งแรงแล้วก็ยังประหยัดน้ำมันอีกด้วยค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะเราอยู่กับคุณนิตยาใจโตหรือว่าป้าแต๋วนะคะ ซึ่งเป็นประธานกลุ่มผ้าทอบ้านหนองลิงค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อยากให้เล่าที่มาค่ะ ของเอ่อผ้าทอบ้านหนองลิงว่ามีที่มาอย่างไง
คุณยายเป็นรุ่นที่หนึ่ง คุณแม่เป็นรุ่นที่สอง
ค่ะ อ่า
แล้วตัวป้าแต๋วเองเนี่ยเป็นรุ่นที่สาม
อืม
ครั้งแรกก็ทอผ้าสบายมอญแบบดั้งเดิม
แสดงว่าชุมชนนี้เป็นชุมชนมอญ
ชุมชนมอญค่ะ
อาชีพส่วนใหญ่แล้วทำอะไรกัน
ทำไร่อ้อยค่ะ
ไร่อ้อยแล้วก็ทอผ้า
ทำนา รับจ้าง
อื
อ๋อ
แล้วก็มาทำผ้าทอ
ม
แล้วยังไงถึงมารวบรวมเป็นสมาชิกกลุ่มชุมชนผ้าทอได้
ชุมชนเนาะอืม
ก็ทำนากับทำอ้อยเนี่ยมันทำได้แค่เหมือนครึ่งปีมันก็เสร็จงาน
อ๋อว่างงานเยอะ
พอหลังจากหลังจากครึ่งปีมาแล้วเนี่ย
ครับ
งานก็ไม่มีเราก็เลย เออเอาเอาทำดีกว่าสบายมอน เพราะว่าปู่ย่าตายายทิ้ง ทิ้งอัตลักษณ์ ความเป็นมาให้แล้ว
ที่ทอไว้ให้
อื
อืม
ก็เลยมาต่อยอดเป็นสบายมอญครั้งแรก
ม
เป็นยังไงสบายมอนคืออะไร
ค่ะ อืม
สบายมอญเอาไว้สำหรับไปทำบุญค่ะ
ไว้ห่มเหรอคะ
อ๋อ
หรือยังไง?
แล้วยังไง
ไว้ไว้ไว้สบายมอญที่
เอาไว้ยังไง
อ๋อ ไว้พาด
อย่างนี้พาดแล้วก็นุ่งสิ้นใส่ก็ตุงพาดเป็นสบาย
อา ข้างในข้างในก็เป็นเสื้อแขนยาว
อ๋อ
อย่างงี้เหรอคะแขนยาวแล้วก็ใส่อันนี้เป็นสไบ
แขนยาวค่ะ
แล้วมันปักมากกว่าทอนี่
มอญคลุม อืม
ปะปะ
ป้าแต๋ว
คือคือคืออันนี้เราก็ทอทอเอง
อ่า
แล้วก็เอามาปักอันนี้คือดั้งเดิม
อ่า อืม
ค่ะ
แล้วนี้พออยู่ๆมาก็นักวิจัยมั่ง
พัฒนาไปเรื่อย
นักนักศึกษาที่จะเรียนจบก็จะมาเรียนที่เราอะไรเงี้ย
ๆอืม
เหมือนว่าจบต้องจบด้านผ้าด้านอะไรเนี้ยเขาก็เลยมานวัตกรรมให้ใหม่ว่าสบายมอญรุ่นเก่าเนี้ยมันก็อาจจะมีคนชอบในส่วนหนึ่ง
อืม อืม
อืม
ของดั้งเดิมแต่ในส่วน
ครับ
ยุคสมัยใหม่
ปัจจุบันอ่
ค่ะ
ปัจจุบันมันก็จะต้องเปลี่ยนแปลงไปบ้างแต่ว่ายังคงเดิมอยู่
า ครับ
ค่ะ
เอกลักษณ์ตรงไหนคือรู้ว่าเป็นของมอญเลย
อ่า ดอกมะเขือห้าดอก
ดอกไม้
อ๋อ อันนี้
ห้ากลีบ
อ๋อ
อ๋อดอกมะเขือ
ดอกมะเขือ
ค่ะ
อ๋อ ค่ะ แล้วพอเรามาปรับปรุงให้มันทันสมัยขึ้น มันเปลี่ยนยังไงอะคะ จากดอกมะเขือ ห้า ดอกเนี่ย มันจะกลายเป็นอะไร?
มันก็แต่งเติมเป็นเป็นกิ่งก้านใบสักขาตอนแรกมันก็แค่เนี้ยเป็นดอกมะเขือมันมีแค่นี้ใช่ไหม
อืม
อ๋อๆ แค่นั้นค่ะ
อันนี้เขาก็อ่า
เป็นพวงมันคือพวง
เป็นเป็นเป็
อา
เครือเป็นเครือเป็นเถา
น
ใส่
เป็นเถา
ไปเลย
ใบไม้ไป
เป็นอะไรอะค่ะ
อ๋
อา
เนี้ยค่ะมันก็เป็น
อ
เพิ่มรายละเอียดให้เยอะมากขึ้นทันสมัยขึ้น
อ๋
ใช่ทันสมัย
สวยขึ้น
อ
ขึ้นสวยขึ้นการปักการการเนี่ยการทำแล้วก็จะมีคุณช้างคุณแผนเราทำคุณช้างคุณแผนนางวันทองเพราะอะไรเพราะ
อา อันนี้ค่ะ อื ม
อืม
ว่าใครๆเห็นผ้าชิ้นนี้แล้วเขารู้เลยว่ามาจากสุพรรณบุรี
สุพรรณ
ก็คือนอกจากผ้าทอที่เป็นสไบที่ใช้ ที่ทุกคนก็ยังใช้อยู่ถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็มาทำโมบาย แล้วนอกจากนั้นยังมีสินค้าอย่างอื่นที่ประยุกต์มาไหมคะ?
เนี่ยนี่พระขมาเหรอ
ค่ะ ค่ะผ้าขาวม้าอันนี้เป็นลายทั่วประเทศก็มีลายของเราแล้วก็มีสิบสองนักษัตริย์นะคะเพราะว่าใครๆก็จะใช้สิ่งดีๆไงกระเป๋าเล็กกระเป๋าน้อย
กระเป๋าเล็กน้อย เล็กน้อย ๆ ไว้เป็นย่าม เป็นอะไรอย่างงี้นะคะที่สามารถซื้อได้เออ
อ่าเป็นเตา เป็นเสื้อผ้าสำเร็จรูปแล้วก็เป็นปลามอน
อ๋อ
และก็จะดูตราได้คือร้อย
นี
ร้อยลายดี่ค่ะ
ร้อยลายดี
ๆร้อยลายด
ค่ะ
เป็นของที่นี่เลย
เพจีเข้าเข้าไปในเพจร้อยลายดี
อ๋
อ
จะออกมาได้เลย
อ
าค่ะ
ค่ะ
ในเรื่องลายนี่ใครเป็นคนคิด คิดขึ้นมา
เราคิดกันเองในกลุ่มค่ะ
ในกลุ่มช่วยกันคิดเนาะ
ค่ะแต่แต่แต่ลายที่เพิ่มลายที่เป็นนวัตกรรมเนี่ย
ทั้งกลุ่ม
อา
อันนี้ได้รางวัลอ่า
อันนี้ได้รางวัล
ได้รางวัลค่ะพวกพวกพวกลายเนี้ย
อา ค่ะ
อาจารย์ออกให้ออกแบบให้
อ๋อ เขามีวิธีอืม
แล้วมีอยู่กี่ชีวิตเนี่ยตรงเนี้ยทำเนี่ย
ตตอนนี้ที่ทำอยู่นะยี่สิบ
แล้วเด็กๆวัยรุ่นสารให้เขาทำไหม
แล้วก็มี ลานค่ะเยาวชน
อ๋อเยาวชนมีต่อเนื่อง
อืม
ตอนนี้อยู่อยู่ไปเรียนอยู่ที่มอเกษตรศาสตร์บางเขนเรียนเรื่องสิ่งทอโดยตรง
นะ อ๋อ
อื
แล้วเขาก็ได้รางวัลยังโอท็อปมา
ม
อื
ค่ะ
ระดับประเทศ
ม
อา เดี๋ยวก็กลับมาช่วยพัฒนาชุมชนที่นี่เนาะแสดงว่ามีขายทั่วประเทศถูกไหมคะ
ช่วยพัฒนา ใช่ค่ะ
ซื้อ เอ่อ ในเพจเราก็ส่ง จัดส่งให้ส่งหมดเลย
ส่งหมดค่ะค่ะ
นอกจากนี้ก็มีออกบูธหรือถ้าจะแวะมาที่นี่ก็ต้องเดินทางมาที่สุพรรณบุรี
ใช่ค่ะ
แล้วมีปักหมุดไหมปักหมุดมาที่
มีมีค่ะมีมีในในอะไรต้องต้องถามลูก
อ่า
อ๋อ
ลูกก็ทำมาให้หมดแล้ว
มาที่ร้อยลายดีกันแล้วกันเนาะปัก
อ่า ค่ะ
จ้า
หมุดมา
บ้านน้องลิงก็ได้
อ่
อืม
ก็จะมาถึงพอดีเลยอย่างเงี้
า
โอเค
ยค่ะ
ค่ะ
ติดต่อก่อนเนาะมีเบอร์โทรศัพท์ไหม
มีค่ะ
เบอร์อะไรคะ
ค่ะ
ศูนย์แปดเจ็ดศูนย์เก้าหนึ่งเก้าศูนย์แปดสี่ค่ะ
ครับมาสุพรรณก็แวะมานะครับที่
โอเค ใช
ค่ะอยู่
่
สองพี่น้อง
สองพี่น้องใกล้ๆวัดทับกระดานนะคะ
อ่า
ครับผมครับวันนี้ขอบคุณมากคร
โอเคขอบคุณมากค่
สวัสดี
ับ
ะ
ค่ะ
ไม่ทราบว่ามีใครลองนำคำแนะนำคุณหมอไปใช้ตามแล้วเป็นยังไงกันบ้าง ลองส่งข้อความมาบอกแนนกันได้นะคะ ว่าทำตามแล้วเป็นยังไงบ้างค่ะ แต่ว่าก็มีหลายคนนะคะยังมีข้อสงสัยค่ะ บอกว่าถ้าต้องย้อมผมเป็นประจำทุกเดือนเนี่ยอันตรายไหม จะก่อให้เกิดโรคร้ายตามมาเหมือนที่หลายคนเขากลัวหรือเปล่านะคะ วันนี้คุณหมอจะมาไขข้อข้องใจให้กับเราค่ะ
ค่ะ ปัจจุบันนะคะก็ยังไม่มีงานวิจัยยืนยันว่าการย้อมผมเนี่ยทำให้เกิดโรคร้ายหรือว่ามะเร็งได้นะคะ แต่หมอก็แนะนำให้ใช้แต่พอเหมาะนะคะ การที่เราเลือกผลิตภัณฑ์ย้อมสีผมที่ติดทนนานเนี่ยก็จะช่วยให้เราไม่ต้องทำบ่อย แล้วก็ผลิตภัณฑ์ที่สีติดง่ายก็จะช่วยลดระยะเวลาในการสัมผัสกับสารเคมีลงได้ค่ะ
แล้วถ้าหากว่าเราใช้แชมพูปิดผมขาวหรือยาย้อมผมที่เป็นออร์แกนิก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ล่ะคะ ตรงนี้จะเรียกว่าปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหมคะ
ผลิตภัณฑ์ย้อมผมทุกชนิดเนี่ยสามารถก่อให้เกิดอาการแพ้ได้ค่ะ แม้จะมีคำว่าออร์แกนิกนะคะ ออร์แกนิกไม่ได้แปลว่าไม่มีเคมี แต่มีสารสกัดออร์แกนิกบางส่วนผสมลงไป ซึ่งหมอแนะนำให้ทดสอบอาการแพ้ก่อนใช้ทุกครั้งนะคะ โดยการแต้มไว้ที่ข้อพับ หรือว่าหลังใบหู ถ้ามีอาการแสบบวมแดงแปลว่าแพ้ค่ะ แนะนำให้ทานยาแก้แพ้ แล้วก็หลีกเลี่ยงการย้อมผมทุกชนิดค่ะ
อืมคุณผู้ชมค่ะถ้าอย่างนั้นนะคะ ก่อนเราจะใช้ผลิตภัณฑ์ไม่ว่าอะไรก็ตามค่ะ เราควรจะทดสอบการแพ้ทุกครั้งจะได้ไม่มีปัญหาตามมานะคะ
ตอนนี้เรามาทำความรู้จักกับศรีจันทร์รีสอร์ทนะครับซึ่งเป็นรีสอร์ทใหม่ที่น่าอยู่มากจริงๆครับ
อยู่กับเจ้าของทั้งสองท่านเลยนะคะ คุณนภาพรศรีจันอ่อนหรือคุณโบค่ะสวัสดี
ค่ะสวัสดี
สวัสดีคร
ค่ะ
ค่ะ
ับ
คุณโบ
ไม่ใช
ใช่ไหม
ไม่คุณโบ
่
เจด้าค่ะ
ลูกคุณโบ
คุณโบกับคุณเจด้าใช่ไหมคะ
<laughs> สวัสดีค่ะ
<laughs> ค่ะ คิดยังไงมาทำรีสอร์ทที่นี่คะ
คือตระกูลคุณพ่อทำข้าราชการหมดเขารู้สึกว่าเขาใกล้จะเกษียณแล้วให้ได้เงินเกษียณมาก็รู้สึกว่าวันหนึ่งมันจะหมดไป
อ่า อ่า
อ่าเขาก็เลยแบบคิดกับแม่ว่าเราจะต้องทำอะไรให้ลูก
เพราะเรามีที่อยู่แล้ว
ให้หลาน ใช่
อ่านี่ที่ตัวเองเลย
เขาก็เลย ใช่ค่ะที่คุณย่าที่เป็นมรดกมาอ่าก็เลยตัดสินใจเริ่มทำ
ค่ะ ค่ะค่ะ อืม
แล้วทำไมคิดว่าทำรีสอร์ทแล้วจะดี
<laughs>
<laughs> ก็คือตอนแรกก็
<coughs>
ก็ลุ้นเหมือนกันเพราะว่ามันลงทุนค่อนข้างเยอะกับเยอะสำหรับพวกเราต้องบอกงี้เพราะว่าชีวิตข้าราชการเงิน
ค่ะ
ต้องใช้เงินก้อน
ใช่
อืมอืม
เราก็เลยลองก่อนทำแปดหลัง
ค่ะ
แล้วก็เลยว่าเอ๊ะ เหมือน research อะค่ะว่ามัน
เป็นยังไงอย่างอย่างเริ่มเริ่มดูก่อน
อ่า ใช่ใช่แล้ว
แล้วทำหลังโควิดด้วย
โบเปิดช่วงโควิดเลยค่ะ
อื
อืม
ทุกคนก็แบบไม่น่ารอด
ม
รอดมาได้เพราะ
เพราะความเป็นธรรมชาติตอนนั้นช่วง
อืม
อืม
โควิดโบพูดเลยว่าแปดห้องโบเต็มทุกวัน
อืม
โอ้โฮ
เต็มทุกวันคืออันนี้คือผิดคาดจนพ่อบอกว่าโบเรามาถูกทาง
อา
แต่ว่าด้วยทั้งนี้ทั้งนั้นโบก็เชื่อว่าอาจจะเป็นเพราะความ
ตั้งใจเออค่ะ
ตั้งใจใส่ใจแบบ เรื่องความสะอาดดีไซน์
ค่ะ
แล้วก็แบบอืมคือโบไม่รู้ว่าเขาชอบอะไรแต่ว่าโบคิดว่าธรรมชาติยังไงก็ขายได้ค่ะ
อืม
อืม แล้วเจ้าของดูแลเอง เพราะเมื่อกี้ตอนเข้ามาก็
ใช่
ใช่
ศรีจันทร์ เราก็นึกว่าจะเป็นแบบ <tsk> เป็นไม้ ๆเฉย
ใช
ๆ อะ นึกออกไหมช
่เข้าใจใช
ด้วยความชื่ออะ แต่ เออเข้ามาก็
่
เออ ดูสบายดี แล้ว แล้วศรีจันทร์นี่มีที่มาจาก จากไหนคะ?
เป็นนามสกุลของคุณย่าค่ะแล้วด้วยผืนที่ตรงเนี้ยมันเป็นของมรดกเป็นของคุณย่าเราก็เลยคิดว่าเออศรีจันทร์นี้แหละดีที่สุด
ค่ะ อา มาพูดถึงห้องพักดีกว่าค่ะ ที่นี่มีเอ่อ
ได้ค่ะ
แปด ห้อง หรือว่าตอนนี้มีมากกว่า แปด ห้องแล้ว
ทั้งหมดตอนนี้มีสิบสองห้อง
สิบสองห้อง
ห้อง standard แปดห้อง
ค่ะ
วี ไอ พี สี่ห้อง
อ๋อ แล้วเหมือนกันไหมคะแต่ละห้อง?
เอ่อต่างกันค่ะห้อง standard ของเราเอ่อแตกต่างจากห้อง วี ไอ พี ก็คือ วี ไอ พี เขาจะมีเครื่องใช้ไฟฟ้าที่เยอะกว่า
อื
ห้องที่กว้าง
อืม
ม
กว่า
อืม
แล้วก็เป็นห้อง built-in ทั้งห้องแต่ว่าโบก็เชื่อว่าห้อง standard ของโบในราคาหกร้อยก็ไม่แย่
อื
อืม ก็ราคา
ค่ะ
ม
ไม่แพงด้วย
ราคาไม่แพง
ใช
เออราคาประหยัดมาก
่ค่ะ
หกร้อยมีอาหารเช้าไหมคะ
ไม่มีค่ะมีขนมปังกาแฟตอนเช้า
อา อา
ค่ะแต่ว่าของใช้ภายในห้องไม่ว่าจะเป็นที่นอนผ้าปูหมอนหรือวัสดุภายในการันตีว่าเต็มที่ค่ะ <laughs> ใช่
ใช้ของดี ใช้ของดีหมดเลย อ๋อ
อ่า
ตอนนี้อยากดูห้องนะ
ใช่
ได้
ๆ ๆ ๆ
<laughs> พาชมหน่อยได้ไหมครับ
ค่ะ ได้ค่ะค่ะ
โอเค
อันนี้จะเป็นห้อง standard
ห้อง standard นะคะ
ใช่ ค่ะก็จะมีขนาดเล็กกว่าห้อง
อา
วี ไอ พี
อุ้ยนี่ก็ใหญ่นะ
ค่ะ
อ่
เออ
ถือว่าใหญ่ถือว่ากว้างนะ
า
ใช่
ใช่อันนี้
แล้วเขาทำดีดูสิ มีเป็นแบบขอบเตียง
อืม
ทำเป็นหินอ่อนสีขาว
คือ ทั้งหมดคือโบออกแบบและเลือกของเอง
ก็ครบในอุปกรณ์อำนวยความสะดวกที่สำคัญแอร์เย็นมาก แอร์เย็นมากค่ะ
<laughs> แต่มันอยู่กลางนาเนอะมันร้อนมากแอร์แค่เย็น
ใช่ ใช่ก็เลยอันนี้ก็คือแอดค่อนข้าง บี ที ยู เยอะเพราะว่าด้วยความร้อนเราถ้าเราเอา
ค่ะ
บี ทียู
ใช
น้อยมั่นจะ
อา มันจะไม่ได้
ไม่ได้ลูกค้าเข้ามาแล้วไม่เย็นไม่ได้
อา ค่ะ แต่นี่เย็นจริง ๆ ค่ะ อุ๊ย ห้องน้ำก็โอเคนะเออ
อืมก็จะเป็นโซนเปียกกับโซนแห้งแบ่งเป็นสองโซนค่ะก็จะเป็นประมาณ
อา ดีค่ะสีอะดีเลย สีดีสีใช่เลยเออ
อ่าเป็นคนชอบเป็นคนชอบสีขาวสีไม้
อา มันดูสะอาด
ใช่
อืม
เห็นวิวสวยด้วยท้องนา
ใช่ๆ มองวิวมองวิว
ใช่ก็คือถ้า
จะเป็นฤดูกาล
ใช่ค่ะคือถ้าถ้าปุ๊บโบก็จะจุดขายของโบคือปุ๊บยุบยุบเปิดมาเปิดหน้าต่างมาก็จะอยู่เห็นหมด
เห็นหมด
อืม
เลย
อืมแล้วช่วงที่ออกเนาะ
ตรงนี้ค่ะ
ช่วงที่ออกรวงนะ
ใช่บางทีออกรวงเหลืองก็จะแบบ
จะกำลังสวยอา
เหลืองใช่
ค่ะ
ค่ะ
ห้องนี้ราคาเท่าไรคะ?
ห้องนี้หกร้อยบาทค่ะห้องหนึ่งพักได้สองคน
อา
ค่ะ
โอเค
อ่า
เดี๋ยวไปดูห้อง วี ไอ พี กันไหมคะ?
ได้เลยค่ะ
ค่ะ
ค่ะอันนี้เป็นห้องวี
อ่า
ไอ พี
ค่ะ
อ่าอันนี้เป็นห้องที่เราเพิ่งสร้างขึ้นใหม่
โอ้โห
ที่บอกว่าพัฒนามาจากเฟสนู้นนะ
ห้องเดิม
อ่าแล้วสิ่งที่แก้ไขคืออะไรคะที่บอกว่าเออทำให้มันดีขึ้นเนี่ย
คะใช่ อันนี้จะใหญ่กว่า
ใหญ่กว่า
ห้องจะใหญ่
ค่ะ
นิดนึง
กว่า
ใช่ ใหญ่กว่านิดนึง
ค่ะ
ก็จะมีเพิ่มในส่วนของโต๊ะเครื่อง
โต๊ะเครื่องแป้ง
มีโต๊ะเครื่องแป
แป้ง ไดร์เป่า
้ง
ตู้เย็นเปลี่ยนที่
ผม
อ่า
อ่าแล้ว <laughs> และทีวีเงี้ยค่ะเป็นห้า
<laughs> ใช
ใหญ่
สิ่บนิ้วอ่าแล้วก็กาต้มน้ำกาแฟในห้อง
อ่า
อืม
อ่ามีพื้นที่ใช้สอยมากขึ้น
อ่า ใช่แล้วก็ห้องน้ำก็ใหญ่ขึ้น
ใหญ่ขึ้นด้วย
ใช่
ในราคา
อันนี้เจ็ดร้อยเก้าสิบ
ฮะแพงขึ้นมานิดเดียวนึกว่าแบบเก้าร้อยพันหนึ่ง
อุ้ยก็ขึ้นดี
ไม่เจ็ดร้อยเก้าสิบห้องหนึ่งพักได้สองคนเหมือนกัน
อ่าแต่ว่าที่สะดวกสบายของที่นี่นะคะคุณผู้ชมก็คือว่าเขาจะมีที่จอดรถก็คือจอดหน้าห้องเนี่ยแล้วก็เดินเข้าห้องได้เลยไม่ต้องเสียเวลาไปเดินไกลมาจากล็อบบี้
ใช่ ห้องใครห้องมัน
ห้องไหนห้องมันเป็นส่วนตัวดี
มีวิวน้ำไม่เห็นตลอด
อ่า
อ่า อันนี้ก็จะเป็นวิวเหมือนกัน
<laughs>
ค่ะ
ก็คือถ้าเป็นอ่าหน้าน้ำก็จะเป็นน้ำ แต่ว่าถ้าหมดน้ำหมดหน้าน้ำก็จะเป็นนา
อืม
ทุ่งนาให้เราได้เห็นกัน
โอเคเน้นธรรมชาติก็ดูมินิมอลดีนะคะสะอาดมากข้างในห้องนะ
อ๋อ ด้านหน้าค่ะ
สมสมที่เขาพูดว่าของดีทั้งนั้น
คะ ใช่ แอบเข้าไปดูแล้วเตียงเติงอะไรของใช้อะไรดูสะอาดมากๆเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าหากคุณผู้ชมอยากจะแวะมาพักที่ศรีจันทร์รีสอร์ทเดินทางมายังไงคะ
ก็ถ้าง่ายๆก็คือปักหมุดมาเลยค่ะขึ้นเลยใน
ค่ะ
Google ศรีจันทร์รีสอร์ทอ่า แล้วก็เดินทางมาตาม map ได้เลยค่ะ
จองเจอที่กลุ่มหมุดนั้นได้เลยไหมครับ
ค่ะ
ได้ค่ะ แล้วก็หรือ add Facebook มาคุยกันใน
อ่า
อืม
แชทได้เลยค่ะ
ได
ค่ะ Facebook ก็ใช้ชื่อว่า
้
ศรีจันทร์รีสอร์ทค่ะ
ศรีจันทร์รีสอร์ทเบอร์โทรล่ะคะ
เบอร์โทรศูนย์เก้าเก้า ศูนย์เก้าสามเก้า ห้าสี่สองค่ะ
อ่าถ้าหากสนใจก็แวะมาพักได้นะคะบรรยากาศร่มรื่นนะคะสบายๆนะคะแต่ว่าวันนี้ค่ะคุณโบใจดีจะมอบบัตรที่พักคุณผู้ชมรายการเราด้วยนะคะให้กี่รางวัลคะ
วันนี้โบให้สามรางวัลนะคะ เป็น วี ไอ พี หนึ่งรางวัลแล้วก็
ค่ะ
standard สองรางวัลค่ะ
โอเคค่ะคุณผู้ชมสามารถเข้าชมกติกาการร่วมสนุกได้นะคะที่เพจ Facebook รายการพ่อลูกสุดฤทธิ์ค่ะวันนี้ขอบคุณคุณโบค่ะ
ขอบคุณมากคร
ค่ะสวัสดีค่
ขอบคุณเจน่าด้วยนะคะลูก
ับ
ะ
มีคนเขาล่ำลือกันว่าถ้ามาอำเภอสองพี่น้องอยากจะกินแกงป่าต้องมานี้เลยครับสมคิดแกงป่าถูกใจท่านผู้ชมอย่างแน่นอนครับ
อยู่กับเจ้าของนะคะนั่นก็คือคุณสมคิดไกลเพชรนั่นเองค่ะสวัสดีค่ะทำไมมาที่สองพี่น้องต้องมาทานแกงป่าที่นี่
สวัสดีครับ แกงป่าเออ
ก็มันเป็นสูตรของคนโบราณที่นี่อะค่ะต้อง
มันเป็นยังไงมันแซ่บมันเผ็ดมันร้อนมันถึงเครื่อง
มัน แซ่บค่ะมันเออใช่ค่ะ ถึงเครื่อง
ใครกินต้องซื้อซัดซื้อซัดจี๊ดจ๊าดจี๊ดจ๊าด
ใช่ค่ะใช่ <laughs> ใช่ค่ะ
แกงป่าที่นี่ต้องแกงป่าอะไร
ใช่แกงป่าไก่แกงป่าอ่าไก่บ้านที่นี่เราก็ดูค่ะ
ไก่บ้าน
แล้วตัวพริกแกงล่ะคะทำเอง
ทำเองค่ะที่นี่ทำเองหมด
อืม
ของดั้งเดิมเลย
เอง
นี่
ใช่ไหม
ค่ะ
นี่เขามีตัวอย่างให้เราชมแล้วนะ
ค่ะมันจะ
เห
ดูดูพริก
อืม
รอ
แกงเขาสิ
นี่เหรอ
มัน มันจะแดงค่ะนี่พริก
เออ
อ๋อ
ล้วนๆนะคะน่ะ
เหรอ
ค่ะเป็นพริกล้วนๆได้เป็นเดือนแต่ต้องใส่ตู้เย็นนะให้เย็นอย่างเดียวก็ไม่ได้ใส่สารกันบูดด้วย
แล้วนี่เก็บได้กี่วันเนี่ยถ้าซื้อไปเนี่ย เย็นอย่างเดียว เหรอ
อ๋อแล้วแล้วน้ำพริกแกงเผ็ดที่นี่เอาไปทำอะไรได้บ้างนอกจากแกงป่า
ใส่เกลือ อ่าก็แกงกะท
แกงป่าก็คือแกงิป่า
ผัดเผ็ด
ใส่
อ๋อทำ
อ่า
กะทิได้เหมือนกันเหรอ
แกงกะทิได้ค่ะแล้ว
อ่า
อืม
ก็แกงคั่วอะไรได้แล้วทำน้ำยา
เอาไปผัดเผ็ดได้
อืม
ได้นะคะ
อย่างนี้ขายกระป๋องเท่าไหร่เนี่ย
กระปุกละร้อยสามสิบค่ะ
เหรอก็ไม่แพงเนาะแกงได้หลายหม้อนะเนี่ย
ไม่แพงที่นี่ ได้ค่ะเพราะมันถึงเครื่องที่นี่
อ๋อถึงเครื่อง
อืม
ที่นี่ถึงเครื่องค่ะ
ค่ะเปิดมากี่ปีแล้วคะที่นี่
ที่นี่เจ็ดปีแล้ว
เจ็ดปีแต่ทราบมาว่ามีประสบการณ์ในการทำครัวมาสามสิบกว่าปี
ค่ะ ค่ะ
ไม่ได้เป็นเจ้าของเองหรือว่าเป็นเจ้าของด้วย
อ่าเมื่อก่อนเป็นลูกจ้าง
อ่า
แล้วก็มาเป็นเจ้าของร้านประมาณเจ็ดปี
แต่ว่าเขาไม่ได้อร่อยแค่แกงป่านะคะปีเขาบอกว่าอะไรนะอีกอย่างหนึ่งปลาช่อน
แล้วช่วงเผาค่ะ
อ่าปลาช่อนเผาที่นี่เขาก็โด่งดังไม่แพ้
เผาอะไร
เผา
กัน
เผาเกลือ
อ่าเผาปี๊บค่ะเผา
เผาปี๊บ
อืม
ปี๊บค่ะ
ทำไมอ่ะทำไมต้องเป็น
ยังไงยังไง
อ่า
ปี๊บ
ก็แบบมันจะอบแล้วมันก็แบบมันจะระอุ
อ๋อ
เวลามันระอุแล้วมันจะ มันจะหอมแล้วมันจะเหลืองอ่ะ
หอม
เอาละ
อืม
มาที่นี่เมนู
อ่า
ใช่ค่ะ
ที่วางอยู่เนี่ยมีอะไรบ้างแนะนำหน่อย
ใช่อ่า
อ่า อันนี้ปลาช่อนเผาปี๊บนะคะ
เผาปี๊บ
อ่า
อ่าแล้วค่ะ
อ่า
อืมแล้วจิ้มกับอะไร
อืม
จิ้มพริกหนุ่ม
พริกหนุ่ม
น้ำพริกหนุ่ม
โบราณ
พริกหนุ่มทำที่นี่เหมือนกันใช่ไหม
ใช่ค่ะใช้โขลกเอา
อ่า
แล้วก็
อืมมะเขือเผา
มะเขือเผา
อ่า
อู้มันเข้ากันเนาะ
เข้าค่ะ
มะเขือ
อืม
เข้า
เผามันหวาน
ใช่ค่ะใช่
มันหอมเนาะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะแล้วก็
อืมครับผมต่อไป
นี่กบ
กบมาทำอะไร
สับผัดกะเพราทอด
เอามาสับเหรอ
ค่ะสับแล้วมาทอดแล้วผัด
อืม
อืม
กะเพรา
ค่ะ
แล้วก็ใส่พริกไทยด้วยนะมันจะ
อ่าเห็นละเห็นเป็นเม็ดเม็ดอ่า
มันจะกรอบ แล้วจะหอมแล้ว
ค่ะเขาผัดแห้งดีเนอะดูไม่มีน้ำมัน
อืม
ใช่
ถ้า
เลย
ค่ะ
คนไม่กินกบอะ
เออ
นี่ไงคะไก่
อะไรอ่ะ
ไก่บ้าน
ไก่บ้า
อ๋อใช้ไก่บ้าน
อ่
นค่ะ
ที่น
า
ี่
ไก่บ้านผัดกะเพราล้อกระดูกนะคะที่นี่ไก่บ้านแท้นะคะ
อื ม
ค่ะเออ
ใส่น้ำปลาอย่างเดียว
รสชาวบ้านเนาะรสชาว
เออ
ใช่
บ้าน
แล้วเขาก็ไม่ได้จัดจานอะไรหรูหราเลยนะเน้น
ใช่
เออ
กับข้าวเน้นเน้นพูน
อ่า
อืมแล้วเยอะด้วย
พูนและเยอะมาก
ใช่ค่ะ
นี่ทอดมันอะไร
ใช่
ทอดมันปลากายค่ะ
โอ้ยดูเหนียว
อืม
อันนี้
เนาะ เห็นเป็นรอยมือเห็นเป็นรอยมือจ้ำเลยเห็นเป็นร
มาส่งเองนะคะที่ร้าน
<laughs>
อยมือบีบแล้วทอดเลย
อันนี้สามชั้นทอด
อันนี้อะไร
หมูสามชั้น
น้ำปล
อ่
ทอดน้ำปลา
า
า
อร่อยมากค่ะค่ะ
ดูแห้งกรอบเชื่อเชื่อเ
อืม
ค่ะ
ห็นสีก็เชื่อว่าอร่อย
ใช่ค่ะจะกรอบอร่อยกบค่ะ
แล้วอะไรเนี่ย ฮะ
กบทอดกระเทียม
ที่นี่เน้นกบเมนูกบเยอะนะเออ
กบ ก็มันอยู่ข้างนาไง
แล้วก็อันนั้นปลาหมอ
นี่นี่ปลาหมอราดพริก
อาปลาหมอชูชี
ซูชิปลาหมอ
ปลาหมอก็หากินยากเนาะ
ค่ะ แล้วทอดทอดก่อนนะคะ
อืม ค่ะ
แล้วก็มาทำน้ำราดค่ะ
อืม ไหนแกงป่าอยู่ไหนเนี่ย
อันนี้แกงป่าไก่บ้านล้อกระดูกค่ะ
อ๋อแกงป่าอยู่นี่เอง
ไก่บ้านล้อกระดูกค่ะ
อืมไก่บ้านเราก็ดู
อืม ค่ะ
แล้ว
ค่ะ
อันนู้นอะไร
นี่อะไรต้มยำ
อันนั้นต้มยำปลาคังค่ะ
ต้มยำปลาคัง
โอ้โห
ค่ะต้มยำปลาคังค่ะที่นี่
เมนูเยอะแยะเลย
เมนูเยอะแล้วก็เป็นเมนูแบบของป่าแล้วก็เป็นเมนูที่ดูเผ็ดเนาะดูแบบถึงรส
ค่ะค่ะเผ็ดเผ็ดเผ็ดค่ะ
ที่นี่จะขึ้นชื่อในเรื่องของรสชาติถึงรสถึงเครื่อง
ใช่ค่ะ แล้วก็จัด
รสชาติจัด
ถ้าเป็นต้มยำก็จัดค่ะ
อ่า
ถ้าเป็นแกงป่าก็ต้องจัดค่ะ
ต้องจัดต้องกินกับข้าว
ก็เออใช่ค่ะ
อืม
ถ้าไม่จัดมันก็ไม่อร่อย
มีไม่เชื่อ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 
ชิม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 
ทานได้เลยค่ะทานได้เลย
ขอชิมน้ำก่อน
ข้าวข้าวบอก
ฉันจะทนไหวไหมเนี่ย
เออ
เตรียมน้ำไม่ดี
เห็นสีก็แบบ เห็นสีก็น่ากลัวน่ากลัว ขออนุญาตนะคะชิมก่อนอ่ะ
ได้ค่ะ กินเหมือนน้ำมาไป
อือ
เพราะแกงป่าแกงป่าทางตราดนั้นเขาก็
อ๋อ
แกงป่าทางตราดนั้นเขาก็จัดจ้านนะ
นี่นี่มากกว่าปากชัวร์ล้านเปอร์เซ็นต์โอ้โห
จริงเหรอ
อืม
ขึ้นมาถึงจมูก
แกงที่นี่ทำเอง
เป็นไงล่ะ
ค่อยๆทานเลยค่ะ
มันมันแบบมันถึงรสทุกอย่างอะมันไม่ใช่เผ็ดอย่างเดียวอะเออ
โอ้พระเจ้า พระเจ้า โอ้ยโอ้ย
ค่อยๆทานเลยค่ะ
มันต้องกินกับข้าวเรากินเปล่าๆไม่ไหว
เออ
ใช่ใช่
รสชาติเขาเผ็ดร้อน
จะลองน้ำพริกหนุ่มที่นี่จะเหมือนทางเหนือไหม
ไม่อันนี้เป็น
รสชาติเหมือนเชียงใหม่ไหม
ไม่ค่ะอันนี้เป็นเป็นสูตรโบราณเลยนะคะ
ไม่ใช่
เหรอ
ใช้พริกใหญ่อ่ะกับ
อ๋อไม่ได้ใช้พริกหนุ่มจริง
กับพริกหอมกระเทียมมาคั่วแล้วก็มามาโขลก แต่ไม่ค่อยเผ็ดค่ะ
ๆอืม
มันจะเข้ากันค่ะกับพริก
อืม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 
กับมะเขือเผา
แต่เนื้อปลาอร่อย
น้ำมันอร่อยอืมหอม
ค่ะ เพราะว่าที่นี่สดค่ะ เผาสดไม่มีการเผาหลอนะคะ
เออ เป็นน้ำกบ
อืม
อร่อยแต่ค่อยๆทานนะคะมันเผ็ด
เผ็ดแล้วเหรอ
ไม่เห็นอ่ะ
คนสุพรรณนี่ชอบเผ็ดเหรอ
งั้นเป็นทอดมันแทน
คนสุพรรณกินเผ็ดเหรอ
สุพรรณมาสุพรรณกินเผ็ดค่ะ
อืม
เผ็ดร้อนเลยชอบ
เห็นไหม
ไม่เผ็ดเท่าไหร่
แต่ถ้า
แกงปลาแกงป่านี่โอเค
เพราะมันต้องรสแบบนั้นค่ะถ้าน้อยกว่านั้น
อืมอร่อย
ก็มันก็ไม่รสไม่จัดนะคะ
อืม ทอดมันเหนียวมาก
ใช่ค่ะทอดมันปลากายแท้
อืมเหนียวมาก
ไม่ผสม
รู้เลยไม่ผสม
ค่ะ
แล้วถ้าบอกว่าเมื่อก่อนอะลงมือเข้าครัวเองด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะทำเอง
แต่แต่ตอนนี้สบายแล้วก็ถ่ายทอดวิชาให้ลูกหลานช่วยทำ
หลาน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 คนนั้นหลานทำแล้วถ้าคนกินหวานไม่เผ็ดไม่เค็มไม่เปรี้ยว
อืม
ทำไม่ได้ค่ะ เพราะรสปากเขาไม่ได้
อืม
ต้องคนที่กินเผ็ด
ก็แสดงว่าคนที่แบบกินอาหารรสจืดๆไม่เหมาะกับร้านนี้
ไม่เหมาะ
ใช่ไหม
ไม่เหมาะ
เออ
ไม่เหมาะต้องคน
น้องคนชอบกินอาหารแบบมีรสชาติ
ต้องกินรสจัด แต่ส่วนมากคนจะกินจัดอย่างเดียว
จัดจริงๆร้านนี้แนะนำเลยสำหรับคนที่ต้องการรสจัดเท่านั้นเพราะทุกเมนูขนาดเมนูจืดๆอ่ะเขายังจัดเขาใส่แบบจัดเต็มอ่ะ
จริงค่ะ เผ็ดอ่ะ
พี่พี่สมคิดร้านเปิดให้บริการกี่โมงถึงกี่โมง
จ้ะ อ๋อเก้าโมงถึงทุ่มหนึ่งค่ะทุ่มปิดครัวสองทุ่มปิดร้านค่ะ
อ๋อก็เปิดเช้าเนาะเปิดเช้าแล้วคนเช้าๆเขามากินอาหารแบบอย่างนี้เลยเหรอ
ค่ะเปิดเช้าเปิดเช้า มีค่ะ
โอ้โห
บางทีแปดโมงเลยค่ะสิบโมง
อ่ะแล้วถ้าอยากแวะมาหาพี่ที่เนี้ย จะเดินทางมายังไง
อ่าถ้ามาเส้นเส้นสามแยกมาลัยแมนนะคะ เข้าเส้นอู่ทองสุพรรณบุรีเลยอ่าสี่แยกอ่าเข้าอำเภอสองพี่น้องมาประมาณ อ่าสองกิโลค่ะ
ค่ะ
ปักหมุดปักหมุดมา
ค่ะปักหมุดมาค่ะ
ปักหมุดว่า
อ่า search มาได้เลยค่ะร้านสมคิดแกงป่า
ที่ เออใครๆก็รู้จักนะแถบเนี้ย
ใช่ค่ะ
อ่า
เพราะขนาดเรามาวันนี้นะคนยังมาทานเต็มไปหมดกลางวัน
คนแน่นวันธรรมดาคนแน่นเลย
อืม
ค่ะ
สมคิดแกงป่าไม่ใช่มีแต่อาหารป่านะคะเขามีส้มตำมีแบบส้มตำเนอะนะ
ส้มตำแม่สมคิด
ค่ะ
เดินข้ามไปก็ร้านกาแฟนะคะได้ทั้งข้าวและหวานอ่ะวันนี้ขอบคุณพี่สมคิดมากๆค่ะอาหารอร่อยมากค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
วันนี้หมดเวลาสำหรับเราสองคนแล้วล่ะครับ
กลับมาพบกันใหม่เสาร์หน้านะคะกับทริปสนุกๆที่เดินทางท่องเที่ยวกันได้ทั้งครอบครัวค่ะ
วันนี้ลาก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ